สวัสดีครับก็อยู่กับช่องอันวาเซนคุงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโมเดล ไอรอนสไปเดอร์ นะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้เป็นแบบตัวเล็กนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมซื้อในราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถูกมากๆ เป็นไง ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบมาเวลอยู่แล้ว ผมชอบสามตัวก็คือไอรอนแมน สไปเดอร์แมน แล้วก็สตาร์ลอร์ดนะครับ สตาร์ลอร์ดถือว่านับไหม ถือว่านับด้วยกัน นี่นะครับ นี่อันนี้เป็นตัวเล็กนะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นฐานที่ตั้งนะครับ เป็นรูปตัว A เห็นไหม รูปตัว A นี่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ตัวเนี้ย มันก็จะล้มนะครับ นี่เป็นไง กระแทกไปทีนึง แต่ตัว ไอรอนสไปเดอร์ เนี่ย มันเปิดไฟได้ด้วยนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ เปิดไฟได้ด้วย เป็นไง นี่ เดี๋ยวเอาไปตั้งฐานเหมือนเดิมก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ สวยไหม ถ้าเกิดคลิปนี้นั้นก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมขอปิดไฟก่อน ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เดี๋ยว แล้วก็ใส่เข้าไป ไม่เอาไม่ต้อง รีวิวก่อน ข้างหลังก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ มีสี่อันนะครับ มันเป็นแบบว่า เหล็กอะ มันเรียกว่าอะไรดีอะ เหมือน แมงมุมอะ มีเหล็กด้านหลังนะครับ นี่ เหมือนว่าแมงมุม นี่ เอาจริงผมมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวเนาะ นี่ อันนี้เขาก็ทำท่าแบบว่า ยิงใหญ่นะครับ นี่ยิงใหญ่ นะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง หมุนติ้วติ้วติ้วนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เอาให้เห็นกันเลย นี่ โอเคครับ ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย